อยากจะพูดถึงตลาดยุคปัจจุบันก่อนนะครับ ตลาดตอนนี้มันก็เรียกได้ว่าเป็นต้องขาลงแล้วแหละ ก็ลงมาจากบริเวณต้นปีสัก 200 ถึง 300 จุดนะครับ เหตุที่ลงเนี่ยหลายคนก็หาเหตุผลต่างๆนานานะครับ การเมืองบ้างเศรษฐกิจไม่ดีบ้างกังวลอะไรต่างๆบ้าง แต่จริงๆแล้วผมก็สังเกตภาพตลาดโลกโดยรวมนะครับ มันก็ส่วนใหญ่เวลาลงกระแทกเนี่ยมันก็จะลงพร้อมแรงขายของฝรั่ง แรงขายของต่างชาติ การลงเนี่ยมันก็ลงพร้อมเงินบาทที่อ่อนค่าขึ้นนะครับ ซึ่งของไทยก็ยอมรับว่าลงหนักกว่าภูมิภาคเหมือนกันนะฮะ เหตุที่เกิดตรงนี้มันก็เป็นเรื่องของทางสหรัฐเขาขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ตอนนี้ดอกเบี้ยของสหรัฐอยู่แถว 5.5 แล้ว นะฮะด้วยการที่สมมุติเราเป็นกองทุน เรามีทางเลือกที่จะลงทุน เราไม่ได้ลงทุนแค่หุ้นอย่างเดียว เราสามารถลงทุนในเงินฝากหรือพันธบัตรก็ได้ เขาก็ต้องขายหุ้นเอาเงินไปฝากกับเงินฝากธนาคารของสหรัฐ เพราะมันดอกเบี้ยชัวร์ๆอยู่แล้ว 5.5 นะครับ แทนที่จะเอามาลงในหุ้นมันเขาเรียกว่าปันผลน่ะมันก็ไม่ชัวร์เท่าไหร่นัก 4-5% ได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ ราคาหุ้นที่ขึ้นขึ้นลงลงอีกมีความไม่แน่นอน กองทุนส่วนใหญ่ก็จะดึงเงินออกจากตลาดนะครับทำให้ หุ้นไทยก็จะลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถามว่าน่ากลัวไหม ส่วนตัวมองว่าไม่ต้องกลัวนะครับ มันก็เรียกได้ว่าเป็นไซเคิลมากกว่า มีขึ้นมีลงนะครับ จังหวะที่เล่นช่วงนี้มันก็พอมีอยู่บ้างรายตัว แต่ก็อาจจะน้อยหน่อย น้อยกว่า 2-3 ปีที่แล้ว ซึ่งเป็นยุคโควิดนะครับ ยุคโควิด ยุคหลังโควิด ยุคนั้นเนี่ย คนเข้าตลาดค่อนข้างเยอะนะครับ volume trade แสนล้านนะครับ อเมริกาพิมพ์เงินมา ก็ไล่ซื้อหุ้นนั่นแหละนะครับ สภาพคล่องสูงมาก หุ้นก็เกิดการเก็งกำไรที่สูงมากนะครับ ตอนนี้มันก็เรียกได้ว่าเป็น cycle ที่กลับสู่ความจริงและเงินก็ดึงดูดถูกดูดออกไปนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเวลาทุกท่านมาฟังเราต้องเข้าใจว่าคนที่มาพูดมาสื่อสารเนี่ยเขามีแนวทางแบบไหนนะครับของผมก็จะไม่ได้ลงทุนระยะยาวมาก แต่ก็เป็นระยะกลางนะครับ แล้วก็จะดูกราฟเทคนิคเป็นหลักนะครับ แล้วก็ความเห็นของผมที่ได้เผยแพร่ออกไปนะครับ ที่มีความเห็นออกไปในวันนี้ก็ต้อง ตระหนักไว้ก่อนว่ามันเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกัน เพราะว่าผมก็พูดจากปัจจัยที่เห็นในวันนี้นะครับ ว่าตอนเนี้ย คนเขาสนใจเรื่องอะไร สนใจเรื่องเงินเฟ้อที่ยังไม่ลงนะครับ สนใจเรื่องดอกเบี้ยสหรัฐที่ยังสูงอยู่นะครับ สนใจเรื่องการเมือง แต่ถ้าเกิดผมพูดไป สักพักแล้วมันมีเหตุการณ์ปัจจัยเข้ามาแทรกนะครับมันก็เป็นความเสี่ยงต่างๆอย่างเช่นสงครามกลางเมืองนะครับความสั่นคลอนของรัฐบาลเสถียรภาพต่างๆหรือว่าการประท้วงนะครับสงครามระหว่างภูมิภาคด้วยกันนะครับมันก็มีความเสี่ยงตรงนี้ก็ต้องพิจารณาเป็นเคสไปเราจะบอกว่ามาฟังคุณเบิร์ดแล้วคุณเบิร์ดบอกว่าจุดต่ำสุดน่าลงทุนแต่ปรากฏว่าลงไปอีก 300-400 จุดอันนี้ มันต้องไปพิจารณาหน้างานด้วยนะครับว่า เรามันมีเหตุการณ์อะไรเข้ามาได้นะครับ แล้วก็การลงทุนของผมอีกอันนึงก็จะมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลาเหมือนกันเพราะว่าเชื่อว่าความรู้เนี่ยมันต้องอัปเดตมันต้องทันสมัยอยู่เสมออย่างปัจจุบันเนี่ยตลาดก็เรียกได้ว่าเจอปัญหาที่ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นนะครับมันเป็นเรื่องของ robot trade นะซึ่งเข้ามาค่อนข้างเยอะผมว่าเผลอๆเนี่ยอาจจะสัก 30-50% แล้วนะครับใครที่มีไอเดียเกี่ยวกับพวก robot trade หรือมีไอเดียอะไรใหม่ๆก็สามารถทักผมมาที่เพจได้นะครับเพจเบิร์ดมานิตทักมาว่าแบบเอ้ยตรงนี้มีข้อสังเกตอะไรหรือว่าเอ้ยอยากจะพัฒนา robot trade AI อะไรก็แล้วแต่เพราะผมเชื่อว่าตรงนี้เป็นเทรนด์ใหม่ที่มาแน่นอนนะในท้ายที่สุด หลังจากที่ได้ไปลองเทรดคริปโตหรือว่าต่างประเทศเนี่ย robot เพียบแล้วน่าจะ 70-80% นะครับของไทยตอนนี้มันก็มาสัก 30-50% แล้วนะครับแต่ไม่ต้องไปกลัวนะครับให้มองว่าเป็นความท้าทายที่เราต้องเปลี่ยนแปลงตลอดอยู่แล้วตัวผมเองที่ผ่านมา10 ปีก็ เหมือนก็ต้องเรียนรู้ตลอดไม่ได้ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วที่แบบว่า จบแล้วนะเรา passive income นะเอาเงินไปลงทุนแล้วก็ถือกินปันผลก็ไม่ขนาดนั้นนะครับก็มีปรับเปลี่ยนรูปแบบตลอดนะครับผมมองว่าเราควรอยู่ยืนระยะให้ได้ สัก5 ปีอย่างน้อยใน field ในสนามตลาดลงทุนนะครับถ้าเราอยู่ไม่ได้แพ้พ่ายไม่ได้ปิดจอไปอ่ะพอ5 ปีปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มตกผลึกละ มันจะเริ่มตกผลึกทางความคิดแล้วมันจะเริ่ม พอร์ตเราอ่ะมันรายได้มันจะเริ่มเป็นกราฟ exponential ตามภาพนะครับ เราต้องเรียนรู้ให้ถูกแล้วก็อยู่รอดให้ได้ แล้วก็เราจะเห็นแล้วเพื่อนเราก็เริ่มหายไปบางคนเข้ามา ปี2 ปีก็หายเราก็จะเห็นข้อเสียของเขาแล้ว หลักๆคือระยะเวลาเป็นสิ่งสำคัญ นะครับ เพราะฉะนั้นพอระยะเวลาเป็นสิ่งสำคัญ ประเด็นสำคัญก็คือเราก็ต้อง เริ่มให้เร็วนะครับเริ่มก่อนยังไงก็ดีกว่าเริ่มทีหลังเพราะว่าผมยืนยันว่า ชีวิตของผมหลังจากนี้มันก็ยังไงตลาดหุ้นมันก็จะมีแต่คนเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วนะเข้ามาแต่เข้ามาแล้วออกไปหรือเข้ามาแล้วก็อยู่ยาวยังไงการทำงานคนอื่นที่ยังไม่เข้าไม่เปิดพอร์ต อายุ30 40 50ก็ต้องมีจุดหนึ่งที่เขามาเปิดพอร์ตแล้วก็เริ่มลงทุนเช่นกันนะครับ